สวัสดีครับ เรืองชัยยนต์วันนี้มีของเล่นใหม่มาฝากกันอีกแล้วนะครับ เป็นบันไดข้างอัจฉริยะ E-BOARD Power Step Enjoy Up and Down นะฮะ ตัวนี้เป็นบันไดข้างที่ทำงานอัตโนมัตินะครับ เมื่อเวลาเราเปิดประตูบันไดข้างจะสไลด์ลงมาเอง เวลาเราปิดประตูนะครับ บันไดข้างจะกลับขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ รองรับน้ำหนักได้สูงสุด 300 กิโลกรัมนะครับ ด้วยความมาตรฐานของบันไดข้างชุดนี้เองเนี่ยมีระบบมอเตอร์คู่นะครับที่จะคอยควบคุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นและก็การลงนะครับ ลองดูได้นะครับว่ารับน้ำหนักมากขนาดไหนคนทั่วไปครับ 60-70 กิโลนี่สบาย แล้วก็บริษัทนี้เคลมไว้ว่ารองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 300 กิโลกรัมนะครับ แผ่นบันไดทำด้วยอลูมิเนียมนะครับ ป้องกันการลื่นระหว่างเราขึ้นลงได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว สินค้าชิ้นนี้รับประกัน 1 ปีหรือ 50,000 กิโลก่อนนะครับ สนใจสินค้าเรียนเชิญได้ที่เรืองชัยยนต์ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร 053-242-999 หรือว่าที่ Facebook เรืองชัยยนต์นะครับ